ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ เมื่อทางด้านของคุณเอ ไชยาค่ะนั้นสุดช็อกได้ออกมาประกาศข่าวเศร้าครั้งใหญ่นะคะ หลังสูญเสียคนสำคัญเนี่ยแบบไม่ทันตั้งตัว โดยได้เกิดเหตุแฟนคลับนะคะ หรือว่า เอฟ ซี ตัวยงค่ะ ได้เกิดอุบัติเหตุค่ะ ซึ่งผู้เสียชีวิตนะคะ คุณเอ ไชยาค่ะ ก็ได้เอ่ยปากเองนะคะ ว่าเปรียบเสมือนคนในครอบครัว โดยบุคคลเหล่านี้ค่ะ มักจะมาชมการแสดงลิเกนะคะ แทบทุกครั้งเมื่อคุณเอ ไชยาค่ะ ได้มาแสดงในโซนภาคกลาง และสำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นกับกลุ่มแฟนคลับลิเกค่ะ ของคุณเอที่เดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ไปให้กำลังใจถึงหน้าเวทีที่จังหวัดสุพรรณบุรี และขากลับค่ะก็ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ รถปิกอัพที่นั่งมาเนี่ยได้ชนกับรถพ่วงจนถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ โดยหลังทราบข่าวนะคะ คุณเอค่ะก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ารู้สึกช็อกกับการสูญเสียและจากไป ไม่อยากเรียกว่า เอฟ ซี เขาเหมือนครอบครัวของผมเลย เมื่อคืนยังเห็นรอยยิ้มแห่งความสุขที่เขาส่งมาให้ผม ได้ทักทายถ่ายรูปหน้าเวที ภาพยังติดตาอยู่เลย พอทราบข่าวปุ๊บภาพหน้าเวทีก็ผุดขึ้นมา ไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว และคนที่เรารักทั้งสามท่าน เกินคำว่าแม่ยก เกินคำว่า เอฟ ซี เขาคือครอบครัวของผม งานบุญกฐินปีนี้เขาบอกว่าจะมาร่วม แต่ก็ต้องจากกันกระทันหัน ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ สิ่งที่ผมจำได้ต่อไปนี้ก็คือ รอยยิ้มแห่งความสุข ความรัก ความดี ความเมตตาเวลาที่เราเจอกัน และล่าสุดนะคะ ทางด้านของคุณเอ ไชยาค่ะ ดันก็ได้เดินทางไปร่วมไว้อาลัยพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ด้วยตัวเองค่ะ โดยคุณเอก็ได้มากับภรรยาค่ะ ซึ่งก็ได้มีการมอบพวงหรีดให้ด้วยนะคะ ในนามไชยา มิตรชัย แล้วก็แป้งมิตรชัยค่ะ โดยเขานั้นนะคะก็ยังมีการโพสต์ภาพค่ะ ขณะให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวคุณพ่อทวัฒน์คำสนิท และครอบครัวคุณแม่หนูจันทมาศที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปในครั้งนี้ และวันนี้ผมเดินทางมาเคารพผู้วายชนด้วยความเคารพรักเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ดวงวิญญาณของท่านทั้งสองไปสู่สุคตินะครับ และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวทั้งสองด้วยนะครับ ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้ง ขอขอบพระคุณที่ติดตามผมเสมอมาจากไชยา มิตรชัย และครอบครัวมิตรชัย ขณะที่ทางด้านของลูกผู้เสียชีวิตนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คุณเอค่ะว่าขอบคุณครอบครัวพี่เอมากๆนะครับ ขอบคุณแทนคุณพ่อทวัฒน์ด้วยครับ พ่อคงมีความสุขมากๆครับ ขอให้ขับรถกลับกรุงเทพเดินทางปลอดภัยนะครับ ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาร่วมไว้อาลัยอย่างมากมายค่ะว่าน่าใจหายพบกันมีความสุขตรงหน้าเวที ขอให้ผู้ที่จากไปเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ และทั้งนี้นะคะทีมข่าวไทยนิวบันเทิงค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะคะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ